เราเริ่มต้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำหลังจากประชุมกันห้าชั่วโมงเต็มท่านผู้ชม
ค่ะ
คณะกรรมการค่าจ้างหรือบอร์ดค่าจ้างหรือไตรภาคี มีมติเป็นเอกฉันท์ เรื่องค่าจ้างสี่ร้อยบาท ตึงตึงตึง
ค่ะ
ไม่ทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชม มีมติปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ เจ็ดถึงห้าสิบห้า บาทเฉลี่ยไปทั่วประเทศ โดยที่มีจังหวัดที่ได้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำ เป็นสี่ร้อยบาทเพียงสามจังหวัดกับอีกหนึ่งอ่ะสี่จังหวัดกับอีกหนึ่งอำเภอ
ใช่ค่ะ สี่ จังหวัดกับอีกหนึ่งอำเภอนะคะ ประกอบไปด้วยภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และหนึ่งอำเภอคือเกาะสมุยของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเฉพาะสี่จังหวัดบวกกับหนึ่งอำเภอ
ที่ได้ค่าจ้างขั้นต่ำอัตราใหม่ สี่ร้อย บาทค่ะ
อืมนี่ฮะท่านผู้ชม ก็เป็นนั้นว่าไม่ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ไม่ทั่วประเทศ รองลงมาจะเป็นกลุ่ม อำเภอสองอำเภอที่ได้สามร้อยแปดสิบบาทใช่ไหม
นั่นก็คืออำเภอเมืองเชียงใหม่กับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ สามร้อยแปดสิบ บาท
นอกจากสองอำเภอ อ่านอกจากอำเภอเมืองแปลว่าอำเภออื่นของเชียงใหม่ก็ไม่ได้ตามนี้นะ
ใช่ค่ะ
อำเภออื่นของจังหวัดสงขลาก็ไม่ได้ตามนี้
ค่ะ
มติที่ประชุมเมื่อวาน คุณประสคุณบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานกรรมการค่าจ้างแถลงว่าที่ประชุม
มีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะ เห็นชอบการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรับเพิ่มเนี่ยมีตั้งแต่ เจ็ด บาทไปจนถึง ห้าสิบห้า บาท
เฉลี่ยแล้วเนี่ย
สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แบ่งเป็น
สิบเจ็ด อัตรา
อ้างอิงพิจารณาจากข้อที่หนึ่งค่าครองชีพข้อที่สอง
โครงสร้างทางเศรษฐกิจค่ะ
โดยอัตราสูงสุดก็คือ
วันละ สี่ร้อย บาท
ต่ำสุด
สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท
มีผล
หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ
โดยจะเร่งรัดนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เพื่อให้มีผลทันวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดอย่างที่บอกไป การปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ ปลัดกระทรวงแรงงานระบุว่าเป็นการปรับเพื่อแรงงานทั่วไปทั่วไปและแรงงานแรกเข้า สามารถ
ดำรงชีพอยู่ได้ตามสมควรแก่มาตรฐานการครองชีพ สภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันค่ะ
รวมทั้ง
เหมาะสมตามความสามารถของธุรกิจในท้องถิ่นนั้น
โดยอ้างว่าการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้
จะทำให้ลูกจ้างได้รับประโยชน์จำนวน สามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นกับหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คนค่ะ
อาจตีซะว่า สามจุดเจ็ด ล้านคน
ค่ะ
ที่ไม่สามารถขึ้น สี่ร้อย บาทเท่ากันทั่วประเทศได้
เหตุผลก็คือภาวะเศรษฐกิจและความสามารถของผู้ประกอบการ
อ้าวท่านผู้ชมภาวะเศรษฐกิจและความสามารถของผู้ประกอบการ นอกจากนี้ ที่ประชุมยังเห็นตรงกันว่าหลังจากนี้จะพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำควรจะขึ้นปีละครั้งเท่านั้น
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ดอกที่สองอีก
อืม
ท่านผู้ชม อ่าแปลว่า อาจที่จะขึ้นหนึ่งมกราปีหน้าทั้งปีจะไม่ขึ้นใช่ไหม เอ่ออย่างไรก็ตาม
บอก อย่างไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจณขณะนั้นๆด้วยค่ะ
อ่าซึ่งจะมีการพิจารณาอีกครั้งของปีหกแปดหรือเปล่าต้องดูตามสถานการณ์ กรรมการชุดที่ยี่สิบสองเนี่ยจะหมดวาระมีนาคมที่จะถึงนี้ ก็จะมีการตั้งใหม่ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ด้านผู้ประกอบการและนายจ้างแน่นอน
พอใจกับผลการพิจารณาค่ะ
โดยระบุว่า
ผู้ประกอบการเองก็ได้เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการเยียวยานายจ้างควบคู่ไปด้วย
ซึ่ง
เดี๋ยวกระทรวงจะนำเสนอที่ประชุมครม.นะคะ ภาพกว้างในแง่ของหลักการก่อน เดี๋ยวจะมาใส่รายละเอียดกันในภายหลัง
ลูกจ้างเป็นยังไง
ลูกจ้างอย่างคุณวีรสุขแก้วบุญปันกรรมการไตรภาคีฝ่ายลูกจ้างยกนิ้วโป้งเลยค่ะ บอกพอใจที่สุดในโลก
อ๋อท่านผู้ชม อันนี้ต้องตามกันดูต่อ เรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีแต่ผลคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะท่านผู้ชมฮะ ที่น่าสนใจ คือ อ่าเหตุผลว่าทำไม ค่าครองชีพที่ภูเก็ต ชลบุรีระยองฉะเชิงเทราเนี่ยมันน้อยกว่าอ่ามันแพงกว่าที่อื่นขนาดไหนเหรอ
อืม
อ่าถึงได้สี่ร้อยบาทเฉพาะสี่จังหวัดกับหนึ่งอำเภอเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
คุณบุญสงฆ์เมื่อวานนี้บอกนะครับท่านผู้ชม ประเด็นสำคัญจะอยู่ตรงที่ว่า จังหวัดอย่างชลบุรีฉะเชิงเทรา ภูอาแล้วก็ระยองเนี่ยเป็นจังหวัด ที่เป็นพื้นที่ส่งเสริมการลงทุน อี อี ซี
อืม
ท่านผู้ชมเป็นเขตอุตสาหกรรม อี อี ซี ขณะที่ในส่วนของภูเก็ตกับพื้นที่เกาะสมุยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วค่าครองชีพสูงค่ะ
ค่าครองชีพสูง อ่ะ เป็นนั้นว่าผลเป็นอย่างนี้ เรายกเป็นตัวอย่างสักหน่อยท่านผู้ชม กรณีกทมปริมณฑล ประกอบด้วยกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร สามร้อยเจ็ดสิบสองบาท
ก็คือขึ้นมาเก้าบาทค่ะ
อ่ะสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท
ค่ะ
ถัดมาอีกสักหน่อยสิ
โคราชค่ะ สามร้อยห้าสิบเก้าบาทเพิ่มมาเจ็ดบาทนะคะ
อืม เพิ่มมาเจ็ดบาท
ค่ะ
อ่ะไปอีกสักกลุ่มหนึ่งสิ
สมุทรสงคราม สามร้อยห้าสิบแปดบาทค่ะ เพิ่มมาเจ็ดบาทเหมือนกัน
อ่าจังหวัดที่น้อยที่สุดของประเทศไทย ท่านผู้ชมสามร้อยสามสิบเจ็ดบาท
คือ นราธิวาสปัตตานีแยะและยะลาค่ะ สามร้อยสามสิบเจ็ดบาทเดิมเนี่ย สามร้อยสามสิบนะคะ
อ่าขึ้นมาเจ็ดบาท
ขึ้นมาเจ็ดบาท
อ่ารองบวย
ตรัง น่าน พะเยา แพร่ สาม ร้อยสี่สิบห้า บาท
อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลเป็นอย่างนี้ ท่านผู้ชม ก็ จะดีใจหรือเสียใจเนี่ย ดีใจแทนผู้ประกอบการนะ อ่าอย่างน้อย ไม่ได้เป็น สี่ร้อย บาททั่วประเทศอย่างที่รัฐบาลนี้ได้ประกาศเอาไว้ตั้งแต่ตอนแถลงนโยบายโอ้ยรัฐบาลก่อนด้วยนี่
ค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสิน ขณะที่อย่างที่บอกไปนะครับทุกผู้ชม เข้าใจว่าจะดูข้อที่หนึ่ง มาตรฐานการครองชีพสภาพเศรษฐกิจและสังคมคือค่าครองชีพ ความเหมาะสมตามความสามารถของธุรกิจในท้องถิ่น เพื่อให้ลูกจ้าง มีรายได้ ค่าจ้างที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต อ่ามันอยู่ที่น้ำหนัก ท่านผู้ชม ถ้าเราดูว่าลูกจ้าง ต้องควรจะมีรายได้ที่เพียงพอกับการมีชีวิตขั้นต่ำของเขา
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปดู อย่างกรณีสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทเนี่ยเขาอยู่ได้ไหม
ค่ะ
หรือ จะไปถ่วงน้ำหนักเอาที่ความสามารถของธุรกิจในท้องถิ่นเป็นหลัก
อืม
หมายถึงนายจ้าง มีปัญญาจ่ายไหม กับธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับนายจ้าง คาดการณ์ว่าน้ำหนัก จะถ่วงไปทางไหนเนี่ย อ้าว